จริงๆเราไม่ต้องเรียกนะลำโพงนี้น่าจะดังอยู่แล้ว
เทสเทส ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้คุณเศรษฐาทวีสินเดินทางมาถึงห้องแถลงข่าวแล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีการแถลงข่าว ในเรื่องของการรับตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วก็ ผลโหวตนะฮะ อ่ะคุณผู้ชมครับเช็คสัญญาณกันหน่อยครับกระตุกไหมพิมพ์เข้ามาหน่อยเสียงได้ยินชัดไหมฮะ ลองลองลองพิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับ ตอนนี้คุณเศรษฐากำลังจะเดินทางเข้ามาแล้วนะฮะคุณผู้ชม กระกระตุกไหมครับหรือว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่า ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ คุณเศรษฐาเดินทางมาถึงแล้วกำลังจะเข้ามาในที่ทำการ แถลงข่าวของตึกพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับตอนนี้ สวัสดีคู่ทุกเพจนะครับสวัสดีทุกเพจนะฮะรบกวนพิมพ์เข้ามาหน่อยว่าเสียงชัดไหมภาพชัดหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่ชัดทางเราจะได้แก้ไขหรือหากกระตุกจะได้มีการแก้ไขปรับปรุงนะฮะคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับเสียงชัดเจนไหมแล้วภาพกระตุกหรือเปล่าครับคุณผู้ชมอ่ะเสียงชัดเจนนะฮะเดี๋ยวรอภาพ ถ้าภาพกระตุกบอกได้นะครับคุณเศรษฐากำลังเดินเข้ามาแล้วคุณผู้ชม ภาพเป็นอย่างไรฮะภาพกระตุกไหมฮะ
เสียงนายกเศรษฐาดัง
ภาพชัดนะฮะคุณผู้ชมครับ
ตลอดทางเลยนะฮะ
มีเสียงตะโกนเรียกนายกเศรษฐา ของมวลชนเสื้อแดงฮะมาคุณผู้ชมเศรษฐามาแล้วครับ อ่าคุณเศรษฐาเดินทางเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มชื่นมื่นนะคุณผู้ชม ยิ้มแย้มชื่นมื่นนะคุณผู้ชมครับ คุณเศรษฐามีรอยยิ้มที่น่าจะมีแฮปปี้และความสุขมากนะฮะ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้ ผมนายเศรษฐาทวีสิน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย ผมอยากจะขอขอบคุณ ประชาชนคนไทยทุกคน พรรคร่วมรัฐบาล ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ ท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านที่ร่วมในการ โหวตในวันนี้ ผมจะพยายามทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด ลืมลืมความเหน็ดเหนื่อย ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนครับขอบคุณครับ ครับ ขั้นขั้นตอนต่อไปก็คงอขอคอยพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าก่อนนะครับแล้วก็ก็เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวตามมาขอบพระคุณครับ ครับ มีแล้วครับมีบ้างแล้วครับมีบ้างแล้วครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของคุณเศรษฐาที่ มีการเข้ามา แถลงข่าวหลัง ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีนะฮะจากผลโหวตของสวในสภาที่ผ่านผลโหวตกว่า สี่ร้อย คนนะคุณผู้ชมครับ เบื้องต้นคุณเศรษฐาก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ดูแฮปปี้ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณเศรษฐาจะมีการมาออกมาขอบคุณทางด้านของมวลชนด้วยนะคุณผู้ชมครับ อ่าคุณผู้ชมครับคุณเศรษฐาเดินทางมาขอบคุณประชาชนแสดงที่เดินทางมาแสดงความยินดีคุณเศรษฐานะครับคุณผู้ชมครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้บรรยากาศชื่นมื่นมากฮะ ตอนนี้เหล่ามวลชนแสดงก็มีการตะโกนคำว่าเศรษฐาเศรษฐานะครับเป็นการให้กำลังใจของเศรษฐาอย่างหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมไม่เห็นคุณเศรษฐาแล้วนะครับคือ ตากล้องเยอะมากมายครับตอนนี้สื่อมวลชนเยอะมากฮะ ตอนนี้สื่อมวลชนหนาแน่นมากคุณผู้ชมครับ อ่านี่คุณเป็นสถานนะครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสครับตอนนี้ บรรยากาศเป็นอย่างชื่นมื่นนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเบียดเบียดกับสื่อมวลชนมากครับเพราะว่า ตากล้องแล้วก็นักข่าวเยอะมากครับตอนนี้ จะเห็นได้ว่ามีกล้องแล้วก็แฟลชเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะชุลมุนวุ่นวายนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามีนักข่าวแล้วก็สื่อมวลชนมากมายเดินทางมาทำข่าวคุณเศรษฐาครับ
ออกหน่อยออกหน่อยถอยหน่อย
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคุณเศรษฐาอยู่ไหนนะครับเพราะว่ามองไม่เห็นจริงๆ ติดติดติด ตอนนี้คนหนาแน่นมากคุณผู้ชมครับภายในแฟนพรรคเพื่อไทยต้องบอกเลยว่าคนเยอะจริงๆครับตอนนี้ แต่ว่าคุณเศรษฐาก็ยังมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็รู้สึกมีความสุขอยู่นะฮะ
เปิดทางหน่อยข้างหลัง ถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยหน่อย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตอนนี้ระหว่างทางก็มีการตะโกนคำว่าเศรษฐาเศรษฐานะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณเศรษฐาในการรับตำแหน่งรัฐมนตรีครั้งนี้ครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถเข้าไปคลุกวงในได้แล้วครับผู้ชมฮะเพราะว่าสื่อมวลชนเยอะจริงๆไม่งั้นเกิดอันตรายได้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีมวลชนมา ตะโกนบอกว่าตอนนี้เพื่อไทยชนะแล้วคุณเศรษฐาเพื่อไทยชนะแล้วเหมือนเป็นการประกาศชัยชนะของมวลชนเสื้อแดงนะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณเศรษฐาจะเดินทางขึ้นลิฟต์เพื่ออาจจะมีการไปประชุมต่อหรือว่าจะมีการพักผ่อนหลังการแถลงข่าวในวันนี้นะฮะ ตอนนี้ก็มีเหล่า มวลชนแสดงเดินทางมาขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณเศรษฐาอย่างมากมายนะครับตอนนี้ แล้วก็เหล่าสื่อมวลชนที่เยอะแยะเช่นกันฮะ เพราะว่า บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างชุลมุนนะฮะ ขอขอไปนะครับพี่ขอไปนะครับขอไปนะครับโทษนะครับโทษนะครับขอขอเดินนะครับพี่ขอเดินนะครับ ทางนี้ครับพี่เศรษฐาทางนี้ครับ ข้างหลังบ้างครับข้างหลังบ้างข้างหลังบ้างขวามือบ้างครับ ขวามือบ้างขวามือบ้างครับขวามือครับขวามือครับขอบคุณครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้คุณเศรษฐาก็มีการโบกไม้โบกมือแล้วก็ทักทายสื่อมวลชนกับแฟนคลับทางด้านของมวลชนแสดงนะฮะคุณผู้ชมฮะ เดินทางมาแสดงความยินดีให้กับคุณเศรษฐานะครับ ตอนนี้คุณเศรษฐาว่าที่นายกคนที่สามสิบของประเทศไทยก็มีการโบกไม้โบกมือทักทายสื่อมวลชนแล้วก็รอให้สื่อมวลชนเนี่ยแชร์ภาพนะฮะแล้วก็มีทางด้านของมวลชนเสื้อแดงเนี่ยเดินทางมาตะโกนแล้วก็ขอถ่ายรูปคุณเศรษฐากันมากมาย ตอนนี้คุณเศรษฐาก็มีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพราะว่ารู้สึกแฮปปี้ที่ตนได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบครับ มีการเคลื่อนย้ายคุณผู้ชมครับ คุณเศรษฐาน่าจะเคลื่อนย้ายแล้วก็ไปขึ้นรถส่วนตัวเพื่อเดินทางกลับที่พักนะฮะ ขออภัยครับคุณเศรษฐาตอนนี้กำลังขึ้นลิฟต์ไปแล้วนะคุณผู้ชมฮะ ขึ้นลิฟต์ไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเดินทางขึ้นไปบน ตึกของพรรคเพื่อไทยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผู้ชมครับตอนนี้ผลโหวตของรัฐสภาออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการโหวตรับรองแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยนั่นคือคุณเศรษฐาทวีสินผ่านการโหวตอย่างฉลุยด้วยเสียงเนี่ยสี่ร้อยกว่าเสียงครับจากเจ็ดร้อยกว่าเสียงทำให้ตอนนี้ว่าที่นายกตกเป็นของพรรคเพื่อไทยโดยคุณเศรษฐาทวีสินไปที่เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่เหลือแค่เป็นการแต่งตั้งแล้วก็ทำพิธีมอบตำแหน่งคุณผู้ชมฮะณตอนนี้คุณเศรษฐาก็ได้เดินทางขึ้นไปยังพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้วเพื่อทำการพักผ่อนนะฮะ หลายๆคนอยากรอเอ่อชมผลงานของพรรคเพื่อไทยแล้วก็ตัวคุณเศรษฐาครับเพราะว่ามีนโยบายที่เด่นๆของพรรคเพื่อไทยนั่นก็คือค่าแรงเอ่อขออภัยครับค่าแรงหกร้อยบาทต่อวันแล้วก็เงินเดือนเงินเดือนเริ่มต้นของปริญญาตรีเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาทรวมถึงเงินดิจิตอลวอลเล็ตคุณผู้ชมครับ หนึ่งหมื่น บาทจะโอนเข้าทันทีหรือไม่ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ และตอนนี้คือบรรยากาศในอาคารพรรคเพื่อไทยเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะ แออัดแล้วก็ชุลมุนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เหล่ามวลชนแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยเดินทางมาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราผมจะพาไปฟังเสียงของมวลชนเสื้อแดงกันหน่อยว่าเขารู้สึกอย่างไรในการที่คุณเศรษฐาเนี่ยได้รับตำแหน่งนะคุณผู้ชมครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ รู้สึกอย่างไรบ้างที่คุณเศรษฐาได้ตำแหน่งนายกวันนี้
อาจารย์ อาจารย์สัมภาษณ์อาจารย์หน่อย
ดีใจไหมครับวันนี้ที่เศรษฐาได้ตำแหน่งนายกดีใจไหมฮะ
ค่ะ
ดีใจไหมครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ค่ะ จะถามอะไรบ้างคะ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่เศรษฐาได้ตำแหน่งครับวันนี้
อ๋อดีใจ โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นความหวังของพวกเรานะคะ เอาทั้งประเทศดีกว่า อย่าว่าแต่เฉพาะเสื้อแดงหรือคนที่รักพรรคเพื่อไทยเลยค่ะ เพราะว่าบ้านเมืองเราจะได้เปลี่ยนสักทีหนึ่งมันจะได้มีนายกสักทีหนึ่งเราทนอยู่ใต้เผด็จการมาเก้าปีแล้วนะคะ ค่ะ
ที่เดินทางมาไกลไหมครับเดินทางมาไกลไหม
อ๋อ
ไหนกัน
พี่คนคนสิงห์บุรีค่ะ
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีค่ะ
แล้วก็นนทบุรีครับ
มายังไงครับมายังไง
ก็มารถส่วนตัวค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคุณเศรษฐาไหมครับวันนี้
ก็ ฝากให้ท่านตั้งใจบริหารประเทศไปให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คิดถึงเรื่องนโยบายเศรษฐกิจปากท้องประชาชนนะคะ เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรที่มันขี้หมูลายขี้หมาแห้งไม่ต้องไปสนใจ เราถือว่าเราทำถูกแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งของมวลชนเสื้อแดงที่เดินทางมาแสดงความยินดีให้กับคุณเศรษฐาทวีสินว่าที่นายกคนต่อไปของประเทศไทยนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตอย่างไรอีจันจะมาอัปเดตให้ฟังวันนี้ก็ขอบคุณคนมากที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวจะลากันไปด้วยบรรยากาศในพรรคเพื่อไทยวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอเคคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวขอลาคุณผู้ชมไปเท่านี้นะครับไม่รู้ว่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมหรือว่าอะไรหรือเปล่าอีกการจะยังเกาะติดสถานการณ์ตรงนี้นะฮะถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาขึ้นไลฟ์ดูอีกทีนะครับขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชม